ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ Thiti Tharasuk ก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งวันนี้อาจารย์ธิติจะมาทำการทดสอบนะครับ มุมมองที่ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว GoPro ห้า เนี่ยนะครับเข้ากับตัวหมวกกันน็อกรุ่น อ่า fox v วัน ที่อาจารย์ธิติมีอยู่ ก็เดี๋ยวจะมาทดสอบว่าตำแหน่งที่อาจารย์ธิติคิดว่าเหมาะสมสำหรับหมวกใบเนี้ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อาจารย์ธิติก็ลงรถไฟฟ้านะครับที่สถานีสะพานควาย จากนั้นก็ แล่นตัว gotway tesla เวอร์ชันสอง เนี่ยนะครับ บนทาง ทางฟุตบาทบ้านเรา ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าฟุตบาทบ้านเราเนี่ยมันมี พื้นผิวที่ค่อนข้าง challenge นะครับ challenge ก็คือท้าทายมาก แล้วก็เหมาะกับการฝึกฝน แต่ว่าก็อย่าลืมนะครับว่าทางฟุตบาทเนี่ยมันเป็นทางสัญจรของคนเดิน ดังนั้นในการขับขี่หรือใช้ยานพาหนะใดๆก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจักรยานหรือว่ารถสกูตเตอร์ไฟฟ้าหรือจักรยานไฟฟ้าล้อเดียวเนี่ยก็ต้องขับขี่นะครับด้วยความไม่ประมาทแล้วก็ต้องขับขี่ในความเร็วที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายนะครับกับผู้ร่วม ใช้ทางเดิน ซึ่งอาจารย์ธิติก็พยายามขับให้มันช้าที่สุด นะครับตอนแรกคิดว่าเอ่อจะไม่ลงเดินนะครับแต่ว่าก็เห็นเห็นไหมครับเนี่ยตัวอุปสรรคที่ชัดเจนเลยไม่สามารถที่จะผ่านไปได้แน่นอน นะครับจริงๆแล้วมันมีวิธีการผ่านไปก็คือการใช้ขาเดียวเนี่ยในการ เปิดปิดตัว paddle แต่อาจารย์ธิติ <laughs> ยังไม่เทพขนาดนั้นนะครับก็เลย ยังทำไม่ได้ เพราะว่าเคยเห็นจากวิดีโอหลายคนเนี่ยเวลาลองใช้ขาเดียวพับหรือว่าพยายามที่จะผ่านไอ้ตัวนี้ไปปรากฏว่าล้มนะครับอาจารย์ธิติก็เลยคิดว่าไม่เอาดีกว่า เห็นไหมครับนี่ทางค่อนข้างขรุขระอ่านะครับถ้าผ่านนี้ไปได้ก็สบายแล้ววันนี้อาจารย์ธิติก็นึกครึ้มอกครึ้มใจนะครับก็คิดว่าเอ้ยเรานั่งรถไฟฟ้ามาที่ตลาดอตกแล้วเราก็จะมาซื้อผักอาจารย์ธิติชอบ กินผักกระเจี๊ยบมากนะครับกระเจี๊ยบเนี่ย ตอนอยู่เมืองไทยไม่ชอบนะแต่เวลาไปอยู่ที่มาเลเซียเนี่ยร้านพวกแขกอินเดียเนี่ยเขาก็จะมีการใส่กระเจี๊ยบ ไว้ในเครื่องแกงหลายอย่างซึ่งเออเฮ้ยมันอร่อยนะครับมันได้รสชาติที่ดีมากๆเลยอาจารย์ธิติก็เลยติดใจนะครับเวลามาอยู่เมืองไทยก็พยายามซื้อกระเจี๊ยบกินเล็กอย่างหนึ่งกระเจี๊ยบมันมีเมือกนะครับซึ่งทำให้ช่วยขับนะครับขับสารพิษหรือระบบการขับถ่ายทำให้ระบบขับถ่ายร่างกายเราดีขึ้น ในการเดินทางมาที่อตกนะครับถ้าเกิดลงรถไฟฟ้าสะพานควายมาการขับ euc บน ฟุตบาทก็ไม่ยากเย็นนะครับก็ทางก็กว้างพอสมควรเพียงแต่ว่ามันก็จะมีอุปสรรคนะครับไอตัวไม้กั้นเนี่ยที่อาจารย์ธิติได้ ถ่ายวิดีโอให้ดูแล้ว มุมมองที่ติดตั้งกล้องตัวนี้นะครับอาจารย์ธิติมองว่ามันเหมาะสมกับตัวกล้องตัวนี้เดี๋ยวครั้งหน้าจะแนะนำวิธีการติดตั้งกล้องละกัน ในการติดตั้งเนี่ยเราอยากจะให้มันเป็นมุมมองของสายตาเรา ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวมุมต่างๆที่ติดตั้งก็ไม่อยากที่จะทำให้ความสามารถในการใช้หมวกกันน็อกมันลดน้อยถอยลงไป เพราะว่าเห็นหลายท่านเนี่ยติดแล้วมันยื่นออกมานอกหมวกกันน็อกนะครับเวลาเราวางหมวกกันน็อกหรืออะไรต่างๆมันไม่สะดวกอาจจะไปกระทบกระแทก กับอุปกรณ์ของเราหรือว่าตัวกาวสองหน้าที่แปะไว้มันอาจจะหลุดนะครับนั่นก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่อาจารย์ธิติพยายามหาแนวทางหรือวิธีการ นะครับ อ่าตอนนี้ก็จะเริ่มจอดแล้วนะครับอ่าลงปุ๊บอ่านะครับแล้วก็เดี๋ยวเดินไปซื้อ จริงๆก็เป็นเรื่องเขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องตลกนะครับก็ค่ารถไฟฟ้าไปกลับเนี่ยก็ เกือบร้อยแล้วนะครับแต่ค่ากระเจี๊ยบ <laughs> ที่มาซื้อเนี่ยนะครับแค่สี่สิบบาทนะซื้อสี่แพ็คนะครับแพ็คหนึ่งก็สิบบาท นะครับก็พยายามจะไม่ ซื้อสินค้าตุนนะครับก็ซื้อกินประมาณสักวันสองวันเพราะว่าผักพวกนี้มันเก็บได้ไม่นานดังนั้นเราก็เลย ถือโอกาสเออนะครับ เออเขาเรียกว่า มาซื้อเฉพาะของที่มันสดๆเท่านั้นแต่อาจารย์ธิติก็มีวิธีการในการป้องกันตัวเองนะครับก็คือตอนนี้อาจารย์ธิติใส่ helmet นะครับตามรูปอยู่แล้วก็ ใส่แว่นตานะครับใส่แว่นตาไว้แล้วก็มีการใส่ใส่มาสก์ซึ่งก็มีแผ่นกรองเฮปป้าอยู่ด้วย แล้วก็มีแอลกอฮอล์นะครับ ครับฆ่าเชื้อในกรณีที่เราไม่มั่นใจเราก็ ทำการฆ่าเชื้อที่มือเราทันทีอ่านะครับร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่มีเขาเรียกว่าลุงกับป้าขายอยู่แต่ที่ติก็ชอบอุดหนุนร้านที่เป็นคนสูงอายุนะครับเพราะขนาดคนสูงอายุเนี่ยก็ยังทำมาหากินก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี นะครับแต่ติก็ ซื้อ ตัวกระเจี๊ยบนะครับเวลามีคนเข้ามาใกล้เราก็ต้องขยับออกไปห่างนิดนึงนะครับเพื่อ ป้องกันเขาเรียกว่า social distancing จริงๆก็พยายามที่จะทำทั้งสองอย่างนะครับทั้ง social distancing กับตัวทางด้าน physical ก็คืออยู่ห่างกับคนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะ อันนี้ก็รอคุณป้าคุณลุงเขา เอ่อหยิบกระเจี๊ยบนะครับใส่ในถุงให้ จริงๆในการขับตัว euc หรือ Electric Unicycle หรือจักรยานไฟฟ้าล้อเดียวเนี่ยเราน่าจะมีเขาเรียกว่ากระเป๋าสะพายนะครับหรือเป้เนี่ยที่มันสะดวกแล้วมันก็แนบกระชับตัว ไว้เพราะว่าถ้าเกิดเราขับแล้วเราไม่มีกระเป๋าเราใช้มือหิ้วเนี่ยมันอาจจะไม่สะดวกมันอาจจะส่งผลต่อ การเขาเรียกว่าสมดุลของการขับขี่ก็เป็นไปได้ นะอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปกลับแล้วจะไม่อยู่นานนะครับเราก็จะไม่ใช้เส้นทาง ที่คนอื่นเขาใช้กันนะครับได้ปุ๊บอาจารย์ธิติก็รีบเดินออกเลยนะ เดินออกไปใช้ทางเมนทันทีอ่าแล้วก็มองก่อนมองซ้ายมองขวาว่า มีรถมาหรือไม่ จริงๆแล้วพาหนะ euc เนี่ยถ้าเราใช้แล้วก็ฝึกฝนมันให้มีประสบการณ์เพียงพอเนี่ยอาจารย์ธิติถือว่าเป็น ยานพาหนะที่เหมาะสมนะครับเพราะมันทำให้เราสามารถที่จะเดินทาง นะครับไปในสถานที่ต่างๆได้โดยที่ ประหยัดแล้วก็รวดเร็ว พอสมควรเลยนะในแง่ของความรวดเร็วเพราะว่า มันสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วนะครับสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหรือว่ามากกว่านั้นก็ขึ้นกับว่าลักษณะการขับขี่รุ่นที่อาจารย์ธิติใช้เนี่ยสามารถทำความเร็วได้เกือบสี่สิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้าเกิดมาดีดัก หรือมาลดทอนเกี่ยวกับความสูงของอาจารย์ธิติแล้วอาจารย์ธิติคิดว่าคงได้ประมาณสัก สามสิบห้า สี่สิบนี่ก็ดีใจแล้วแต่ปกติอาจารย์ธิติก็จะขับประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนั้นนะครับอ่ะ นี่ก็ได้เวลาซิ่งแล้วนะครับขวามือเนี่ยจะเห็นเจ้าหน้าที่นะครับใส่ชุดขาวนะครับเขามาคลีนตลาดนะเห็นไหมครับมีการคลีนเข้ามาทำความสะอาดกันยกใหญ่เลย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับทำให้ ลูกค้าหรือว่าประชาชนเกิดความมั่นใจ ว่าเฮ้ยเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขามีการฆ่าเชื้อมีการทำความสะอาดที่ดีเพียงพอ นะครับนี่อาจารย์ติก็ กลับละใช้เวลาไม่นานเองนะครับขับรถลงรถไฟฟ้ามาจริงๆแล้วรอรถไฟฟ้าเนี่ยนานกว่าอีก จะเห็นว่าใช้เวลาในการเดินทางแป๊บเดียว เส้นทางเวลาเราผ่านตัว ทางเข้าอตกนะครับ ถ้าเกิดเราขับจักรยานหรือสกูตเตอร์ไฟฟ้า หรือไม่ก็ตัวอย่างจักรยานไฟฟ้าล้อเดียวเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องรับบัตรเพราะนั้น เขาเราจะต้องออกทางเส้นทางนี้นะครับเพราะอีกทางนึงเขาจะมีไม้กั้นเอาไว้นะครับเหมือนกับสวนทางทางเข้าเข้าไป นะครับ คุณภาพของภาพนะปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ธิติใช้ GoPro Hero ไฟว์ โดยตั้งโหมดเป็น โฟร์ เค นะครับที่ สามสิบ เฟรม per sec ซึ่งการตั้งแบบนี้มันจะทำให้กล้องเนี่ยไม่มีการสั่นนะครับไม่มีการสั่นปุ๊บเนี่ย มันอาจจะเห็นบางจังหวะเนี่ยของกล้องมันมีการสั่นหรือว่าเช็คบ้างนะครับอันนี้ก็ขอให้เข้าใจตรงกัน ว่าเออมันเป็นแบบนี้แหละ นะนะครับนี่ ตอนนี้ก็ บิกกี้รู้สึกจะข้ามเนินมามีการเขาเรียกว่าสะดุดนิดนึงนะครับก็ไปต่อเสร็จแล้วก็ ลงรถเพื่อที่จะเข็นผ่านไอ้ตัวนี้ซึ่ง เอาไว้ครั้งหน้าแล้วกันนะครับถ้ามีโอกาสได้ฝึกฝนเนี่ยอาจจะลองขับผ่านดูแต่กลัวล้มนะครับอันไหนคืออย่างนี้ครับเวลาสไตล์การขับของอาจารย์ธิติก็คืออันไหนที่ไม่ชัวร์ไม่ปลอดภัยอาจารย์ธิติก็จะเดินจุงเลยนะไม่ได้เป็นสไตล์เลยนะครับง่ายๆไม่จะไม่ยอมให้ตัวเองเนี่ยต้องเสี่ยงนะครับกับ อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าเวลาเสี่ยงมาแล้วมันเจ็บตัวนะครับถึงแม้เราจะมีอุปกรณ์ป้องกันครบก็ตาม แต่ก็ถือว่าป้องกันไว้ก่อนก็ปลอดภัยกว่า เส้นทางเนี่ยก็ณตอนที่อาจารย์ธิติไปเนี่ยมันอยู่ในช่วงแถวแถว เอ่ เที่ยงถึงบ่ายโมงนะคนก็จะไม่เยอะมาก แต่ ก็จะมีพวกร่มนะครับร่มเนี่ยทำให้อาจารย์ธิติต้องก้มเพราะอาจารย์ธิติสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะเวลาไปยืนบน euc มันก็จะสูงเข้าไปอีกแล้วก็มีหมวกกันน็อกอีกมี helmet อีกมันก็จะประมาณนี้เลยเนี่ยก็ต้องคอยระวังหัวไว้แล้วกันเดี๋ยวไปกระแทกปุ้ง ก็จะเจ็บตัวขึ้นมาเปล่าๆนะครับอ่ะ ดูให้สังเกตพื้นผิวถนนนะครับแล้วก็การสั่นสะเทือนการสั่นสะเทือนนี่ก็เป็นการสั่นที่เกิดจากพื้นมันต่างระดับจริงๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วขาอาจารย์ธิติ กับตัวเข่าเนี่ย absorb แรงสั่นสะเทือนไว้แล้วระดับหนึ่ง อ่ะคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าอาจารย์ธิติจะมาแนะนำเทคนิคในการติดกล้องนะครับที่หมวก helmet สำหรับ GoPro สำหรับคนที่ชอบภาพหรือมีมุมมองที่แตกต่างกันจริงๆมีวิธีการติดอยู่ สองสาม แบบ นะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้แต่ละท่าน รู้จักกันนะครับอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ธิติก็ จบคลิปเป็นเท่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่าขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยเขาต้องให้ถอดหมวก helmet นะครับใส่หมวกใส่แว่นตาเนี่ยเขาจะให้ถอดก็คิดว่าถอดแล้วก็ไม่ใส่ดีกว่าเดี๋ยวเปิดหมวกกันน็อกไว้แล้วก็ถ่ายวิดีโออาจจะดูน่าเกลียดนิดนึงก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ